นะครับ <coughs> ปลาหมอก็กินหัวอาหารดีอยู่ครับผม นี่ครับหัวอาหารเม็ดเล็กครับ ผมแช่น้ำไว้นะครับ ให้มัน เปียกๆนะครับ นุ่มๆแล้วก็ค่อยหว่านหัวอาหาร ให้กินนะครับ กระชัง สองเมตรคูณสองเมตรครับ ผมก็ใช้สแลนบังอ้อมอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อกันให้มันร้อนมากครับ ให้ปลามีที่หลบ นะครับ ผมใช้แบบกระลอนทุ่นลอยนะครับ ให้มันลอยไปตาม น้ำได้นะครับ ข้างนอกก็มีปลานะครับ เป็นพวกปลาซิวนะครับ ปลาซิว นี่ก็เป็นออกซิเจนครับ <laughs> เครื่องออกซิเจนก็แดดกำลังประมาณนี้ก็กำลังทำงานอยู่ครับ ออกซิเจน มีฟองเล็กๆครับ ถ้าแดดมากก็ฟองมากครับ ทำออกซิเจนให้กับปลาหมอ ปลาหมอชุมพรครับผม ก็กินอาหารดีอยู่ครับนะ ผมเลี้ยง ห้าร้อยตัวครับนี่ ความลึกก็ประมาณ เมตร สี่สิบ เมตรสามสิบครับผม ปลาหมอก็กินหัวอาหารดีเลยครับนี่ ผมเห็นเขามาจาก ที่ซื้อก็มีออกซิเจนนะครับ ผมก็เลย มันยังเล็กอยู่ ผมก็เลยเอามา ประดิษฐ์ออกซิเจน แผงที่ไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ก็เอามาทำนะครับ เป็ดก็คอยมากวนครับนี่ โอ้ผมเลยต้องดึงให้มันสูงๆขึ้นครับ ก่อนหน้านี้เป็ดเขามากวนนะครับ กระชังมัน ต่ำ แล้วปลาเขาก็กระโดดออกจากกระชังครับ ผมก็เลยต้องยกขึ้นสูงอีกครับ เขาก็จะกระโดดไม่ได้นะครับ ปลา ปลาเขากระโดดสูงอยู่นะครับ เป็ดเขาก็จะรอกินเลยนะครับนะ กินหัวอาหารดีอยู่ครับนะ ปลา ครับผมจะหว่านหัวอาหารให้ครับ นะครับ ยำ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 เลยครับนะ ถ้าปลากินหัวอาหารดีแบบนี้ดีครับ เป็นปลาหมอนะครับ เพิ่งเลี้ยงครับผม ซื้อมาก็ตัวเท่าประมาณนิ้วก้อยครับ ครับจบเพียงเท่านี้นะครับ